วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่เชือกโยโย่ให้ถูกต้องนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เพิ่งหัดเล่นโยโย่นะครับใส่เชือกโยโย่ผิดวิธีครับ วิธีที่ผิดนะครับคือเราไม่ควรเปิดลูกโยโย่ออกมาแบบนี้ แล้วก็คลายเชือกใส่เข้าไปที่ลูกปืนนะฮะลักษณะแบบนี้แบบนี้ไม่ควรทำนะครับ เพราะว่าการที่เราเปิดลูกโยโย่บ่อยๆนะครับอาจจะทำให้ตัวแกนของเรานะครับ เกิดการปีนเกลียวแล้วก็เสียได้ครับ ส่วนวิธีที่ถูกต้องก็คือ เราต้องใช้ด้านเกลียวนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ด้านที่เป็นปมนะ ด้านเกลียวแบบนี้คลี่ออกมาครับ ห่วงใหญ่ ๆ เลยลักษณะนี้ครับ จากนั้นนะครับทำการคล้องเข้าไปในตัวโยโย่เลยครับ ต่อไปนะครับค่อยๆจัดเชือกนะครับ ให้เรียงสวยกันแบบนี้นะฮะอ่าหมุนลูกนิดนึงให้เข้าเกลียวนะครับ แค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ การใส่เชือกโยโย่ส่วนด้านที่เป็นปมแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำการตัดนะครับ ตามความยาวที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำห่วงขึ้นมาหนึ่งห่วงครับอ่าลักษณะแบบนี้เป็นห่วงที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใช้สองนิ้วนะครับแบบนี้บิดตัวเชือกนะครับ แล้วก็ใช้ห่วงตัวนี้นะครับ จับห่วงเจ้าตัวนี้ออกมา ดึงออกมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ผูกให้มันเป็นห่วงอีกหนึ่งชิ้นครับ ทีนี้เราก็ได้ห่วงโยโย่มาห่วงหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งห่วงนี้เนี่ยเราจะไม่เอาใส่เข้าไปในนิ้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นห่วงที่ปรับขนาดไม่ได้ วิธีการคือเราจะต้องใช้เชือกนะครับของโยโย่นะครับ เชือกส่วนตรงนี้ด้านขวามือนะครับ สอดเข้าไปในห่วงห่วงนี้ครับ เราจะได้ห่วงที่สามารถปรับขนาดตามขนาดนิ้วของเราได้ครับ เพียงเท่านี้นะครับโยโย่เรานะครับก็พร้อมที่จะหมุนแล้วก็ปั่นขึ้นมาเล่นแล้วครับ เพื่อนๆ คนไหนกำลังหาโยโย่ไปเล่นอยู่นะครับ สามารถมาดูที่ร้านเราได้ BH SPIN หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ